เอากันไล่อ่ะ
อ่า
<laughs> เอากันไล่อ่ะ <laughs> รถคันนั้นก็ตดไป <laughs> รถคันนั้นก็ตดอยู่
โอ้
โอ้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 ทางกันจะไปก้อนดินวะเนี่ยทุกคน
โหโต๊ะกันนะ
คนนะรถกันอะป้า จะสายฟงสายไฟเนาะ เอ้ยเจ๋ยเอ้ยเขาจะเสียว่าเจ๋ยเอ้ย
โอ้หมูเนาะอันนี้หมู
เนื้อหมู
โอ้ เนื้อหมู เว้าคือกันว่ะคนใจดำกับคนไทยเว้าคือกัน อืม แซ่บ แซ่บแซ่บ
สบายดีงามเมื่อแรงทุกคน อยู่ที่ประเทศเวียดนามเดียนเบียนฟูทุกคน ยามเมื่อแรงทุกคนคนน่ะ มืดเลยเด้อตอนนี้ก็ได้6 โมงแรงแล้วจ้า เอาว่าสิพากันไปหาข้าวกินทุกคน มาแต่ เมือง30,000ทุกคนเนาะ มาฮอดแล้วก็อาบน้ำอาบท่านุ่งเครื่องนุ่งของแล้วก็เอารถออกมาเกี่ยม ไปหาอาหารทุกคนเนาะไปเบิ่งกันว่าเขาสิได้หานใดเนาะ คันให้กินบุฟเฟ่ต์กะบ่อิ่มแล้ว <laughs> อิ่มแล้วบ่อยากแล้วจะหากินเมนูอื่นเอาเนาะ จะสิได้อย่างเนาะสิได้กินอยู่บ่เนาะ แบงค์แซวก๋วยหลังเนาะ <laughs> อ่ะถ้าเบิ่งจ้าพุ่นน่ะ วุ่นว้าวุ่นให้เนาะ
ไปเลาะมาละ
ว้าวุ่นให้เนาะ ฮะ
บ่ปีนขึ้น
ไปอินวะไปอินใส่
ไป มีมองกินอยู่บ่แถวนี้มองกินข้าวกินหยัง
มองกี่ข้าวกิน
มองกินข้าวกินหยัง ตอนแรกนะ
แบ่งเสบียงอาหาร
เจ็ดเซอร์กินเลย
ที่ใส่อยู่
กินค่ายนี่
อ๋อนี่เหรอที่มีแถวนี้เนาะ
มีอะไรแถวนี้บ่
แถวกินข้าวอยู่แถวนี้
กระเตอร์ก็มี สูจะกินกินเลย
อ๋อ กิน
กินยัง
กินเฟอร์ก็มี
กินเฝอบอกเฝอก็ได้
เฟอข้าวเปียก เฟอ
เฝอเวียดนามอะไรอย่างก็ได้
เฟออยู่ไหน
เท่งนี่ก็มี
อ๋อบอกทางนี้ก็มีโอ้
อ๋อ โอเคสั
<laughs>
แถวนี้คือแถวนี้เป็นแถวนี้เนาะมองเจริญสุดเนาะมอง
แม่นเจริญสุดแล้วแถวนี้ก็เลย
คนอยู่หลายเนาะ
นี่
ร้านอาหารหลายแถวนี้ทุกคนแถวเราอยู่
ทางไทยแลนด์ก็กินเลือดตัวหนามเลือดตัวเป็ด
อ๋ออยู่ไหนเลือดเป็ด
อืม เลือดตัวเป็ด
ก็กินเนี่ยกองนี่มี
ว่า มีบอก
อ๋อ
อ๋อเห็นอยู่เห็นอยู่
<laughs> ก็คือเราเป็น ผู้ไทยเวียดนามทุกคนก็เลยเว้าภาษากันรู้เรื่องแน่ ก็ใกล้ๆกันนี่แหละถือว่าสะดวกสบายดีทุกคน
พาไปกินอยู่
ฮะ
มาเป็นคณะเนาะกินเนาะคนไทยเนาะ
ไปเดี๋ยวเรา ไปหาร้านก่อนแต่สิไปร้านไหนทุกคน
เวียด
ใช่พุ่นนะมา เพลงกันนะเพลงเวียด
ยำแสงส
ซึ่งหนึ่งซิงซึ่งหนึ่งซึ่งซึ่งหนึ่งซิงซึ่งหนึ่งซึ่งพุ่นนะ
ี
ยามค่ำคืนที่เดียนเบียนฟูป้า
โอ้ยวุ่นวาย
<laughs> กิ๊กกิ๊กกากากอยู่เนาะ
แล้วตอนนี้มันขายยัง
พุ่นนะ
ขายยังเนี่ย
เอาแล้วซาลาเปาเด้อเป็นบ่
แม่นบอกซาลาเปาบ่
จะพังไปหาเลย <laughs> เอากันไล่อ่ะ
แค่นี้บอก อ่า
<laughs> เอากันไล่อ่ะ
โอ้อันนี้ขาย
โอ้ อากาศเย็นนะทุกคนอากาศเย็นเลย
เออนี่ก็ร้านขายที่กันเนี่ย
เย็นมาก กินหนาเป้าอ่ะ <laughs> คนนะ ขายเสื้อผ้ามีแต่เสื้องามๆเท่านั้นเลยเนาะนวมๆมันนะ
เสื้อ เด็กกางเกงอะไรบ่นะกางเกงโอ้ย
อ๋อกางเกงมากางเกงจังได้นะ
กีฬา เฮ้ยเอาแพง
<laughs> ในเสื้อผ้าแบบนี้เนาะเออ
เว้ย
แพงแพงอยู่แล้วแหละอยู่แถวนี้ <laughs> ไปเฮา
ไฮโซ เออ
เออ นี่ ยามค่ำคืนจะซื้อได้กินอย่างนี้เฮา
ปวดใจ
เลาะๆมาก่อนทุกคน
เออ
เออ ร้านนี้บ่ เนี่ยมีเกิบได้มีเกิบมือสอง50ดอกนะ คู่ละ50 ดอก
50,000
50,000 ดอก มีไอศครีมนำอ่ะ โอ้ ร้านเนี่ยเขาเปียกเฟออะไรเนาะใช่ไหม รถคันนั้นก็ตดไป รถคันนั้นก็ตดเดี๋ยว
โอ้ โอ้
โอ้โอ้โอ้ห่างกันจะไปก้อนดินมาเนี่ยทุกคน
โอ้ โอ้โหโต๊ะกันน่ะ
โอ้นะรถกันนะป้า
โอ้โหโอ้โห
จะสายฟงสายไฟเนาะ เอ้ยเจ๋ยเอ้ยเขาจะเสียว่าเจ๋ยเอ้ย <laughs>
โอ้ตลาดยังแรงเออเขาตั้งแรง
เขาตั้งมือแรงอีหลี โอ้ ต้องขายยามมือแรงเนาะ ที่มีอย่างกินเนาะเฮา เอาเลาะๆมันก่อนเนาะ นี่ก็จะขายดอกไม้เนาะ เอาพีเด นี่คืออะไร ใส่กงใส่กล่องไป ใส่อั่ว
ไส้กรอก
เนาะ ของกินแรกอะไร ปิ้งปิ้งย่างย่าง เอาพี่ก็ขายหอยได้แบบนี้เลย ขายปลาขายอย่างไปได้แบบนี้ ขายตัวปลาตัวหอยเจ้าตัวหอย จูบไป ไข่เป็ดนะคะ
คนเต็ม เป็น
คนเต็มเลย
ปิ้งป่า
ปิ้งปลานะ
ปิ้งป่าแจ่ว แต่บ่มีข้าวเหนียวเนาะ
นะ
โอ้ไปว่างขายแรง
<laughs>
ไก่
อืม มีตัวแมวพร้อมอยู่นี่
แต่
ตัวแมว
ขายแมวนำบ่
เหม็นอยู่นี่ตัวทางคุณนะ
บ่
เอาไปเบิ้งสิพาให้ไปสิพาไปเบิ้ง อันนี้ไก่สิ
โอ้แมว
ไก่
โอ้แมว
มีแมวอะไรนี่นี่นี่
โอ้แมว
คุณนะ
โอ้แมว
เป็นตัว
เอาลอง
คุณนะฟ้า
ไก่เป็นตัวตัว
อืม ปะ เป็นตลาดแรงทุกคนเลยที่เป็นตลาดเช้าเนาะเดี๋ยวขายยางแรง นี่แหละขายผักขายหญ้าไป มันเผา <laughs> เอานะ
Ăn một xiên hay hai xiên?
เอาอันนึงเอาอันนึง
เอาอันนึงปะ
แม่เอาอันนึง
อันนึง
อันนึง
เออเอาอันนึงแต่แม่นคือกันความไต้
ความไทยเออ
เออเอา <laughs> ไตดำคือกันเนาะ
เอาอันนึง
เออ
คนไตดำเหรอ
ไต้หลำ
อ๋อ
เอาอันนึง
อ๋อ
<laughs> เอาอันนึง
เออ
เท่าไหร่
สองเบีย สองเบีย60,000
60
60 60 60 พัน
เอ้บาความไต้จังหูความกัน
โอ้ <laughs> แม่นว่าคนไต
อันนี้คนไตคนไตดำ
เออ
คนไตเนาะ
คนไต้หลำ
อืม อืม
นี่แม่นคนไต้หลำ
อืม
นี่แหละแม่นจำแจ้วคือเปิ้นคือแค่จำแจ้วอ่ะ
เอาจ้ะ จำแจว
เออเปิ้นอีกจำแจ้ว
อ่ะ
<laughs> จำแจว
จับเจียว
เออ
อืม เอาทุกคน ซื้อไปชิมบ้างนะ
ไอเอาลุงโฮไปเลยนี่ลุงโฮ
เอาลุงโฮไปเลย
ไปแสน
อืม
<laughs>
ห้อยนึง
อืม
ขึ้นให้40,000แม่น่ะ
เฮ้ย ฮ่าฮ่า
40 40
เออ40,000เห็นก็เปิ้นนี่แหละเออ
เฮ้ ขอบใจ
เออ
ขอบใจ
ขอบใจ
เออ
ป๋า ได้ทุกคนหนึ่ง
ไป
เออ
เมนู
เดี๋ยวซิมเบิ้ง
เอาชิมก่อนเหรอ
กินกินกิน
เอาบอก
กินเลย
ไงอ่ะ
กินเลยเนาะ
กินเลยกินเลยโอ้มีแจวแจวแจว
เออ
เจล
แจว
เดี๋ยวมากินปี
ฮะ
กินตรง
อะไรวะนี่กินนี่
กินนี่
ชิมชิมชิม
ชิมก่อน
จิ้มถือก็ไป
ชิม
ชิมถือพร้อม
อันเดียวชิมอันเดียว
เออเออจิ้ม
จิ้ม
ngắm bạn năngกินเม็ดนะ
จิ้ม โอ้หมูเนาะอันนี้หมู
เออเนื้อหมู
โอ้
อืม
เนื้อหมู
เออไตเฮาแก้เนื้อ
เว้าคือกันว่าคนไตคนไตดำกับคนไทยเว้าคือกัน
เออ เออ เออ
อืม
ไปว่า
แซ่บ แซ่บแซ่บแจวแจวแซ่บ
เจียวกับแจม
ว้าว
เจียวเผ็ด
ไป
ไปไปเอา
ไปบ๊ายบาย
เออ
บ๊ายบาย <laughs>
ไปนะเต่านะ
<laughs>
อ่ะทุกคน มากินข้าวต่อนะจ๊ะ กินข้าว ก่อนที่เราจะได้พักผ่อนนะเราสั่งเป็นเฝอทุกคน นี่เฝอเวียดนามเนาะเราจะใส่เนื้อเป็ดนำ ปลาเส้นนี่ เส้นใหญ่แฮงทุกคน เส้นใหญ่ใหญ่ไอ้แค่เพิ่นก็กินคือกันเนาะเมื่อกี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยาก
นี่นะ
<laughs> เออเว้า
ได้ว่าสิบ่กิน
เรื่องเฝอเลยเราก็เลยอยากชิมนำอะนะว่าเป็นจังไดเฝอเวียดนามเนาะ
เออ ได้มาแล้วก็ต้องได้ลองกินเบิ่ง
เนาะ มา กินข้าวนำกันทุกคน
กินกับ น้ำมะตูมน้ำมะตูม13
น้ำ
บาท 50 สตางค์
โอ้ ถึกเนาะ เรื่องสามปองมัน40 บาทเออ40
40,000
40,000
สับ
อืม
ถือว่าหลายนะ
เนาะ
ถือว่าถูกนะ เออ
ถึกแล้วถึกเลย
ไส้งอนไส้งอน
ใส่งอนแม่ละใส่งอน
ซื้อกลับบ้าน
<laughs> ซื้อกระบาลนะ
อยู่ลาวก็มีขายแล้ว
จังวะบ่เห็นนะ
อืมอืม
เอาทุกคนมาชิมเบิ่งเนาะเป็นจังไดนี่แซ่บอยู่บ่ไอ้แท้ นมอยู่บ่เส้น
แบบ
วันพักกลับกันหลายอยู่ได้ นี่เครื่องปรุงทุกคน นี่
บ่หลายกินเลย
มา พี่บ่มีกะปิ <laughs> เนาะ
ข้าวบ่กินกะปิ
เนาะเขาบ่กินกะปินะ
นี่อย่างวะ
พริกไทย
อ๋อพริกไทย อ๋อเฝอที่ต้องใส่พริกไทยนำแม่นบ่ล่ะ
หอมหอมพริกไทย เจียมกระเทียมเจียวกระเทียมเจียมกระเทียม ใส่เลยสันี่
อืม
โป๊ะใส่เลย ใส่พริกไทยนะ ผงนัว คืออะไร อ๋อโอ้เป็นแบบนี้พอ อืม
นี่ลงหมดเด้อ
ชืด ชืดนี่
อ้าว
โอ้ <laughs> อากาศหนาวใส่กระจามเนาะ อืม
เป็นมากับจัดชุดใหญ่ รถมันโอนมือไหน
อืม
Em một phở và anh làm được. Em hai phở tuần đúng không? Em phở bò à, hai cái anh chưa làm đâu.